หมกหน่อไม้จ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมื้อนี้มาพ้อกับหนูคือเก่านะคะ ในช่องหนูมิเชลเด็กดื้อณสิงคโปร์ มื้อนี้หนูพากินหมกหน่อไม้จ้า แล้วก็ก่อนกินขอฝากน้ำปลาร้าหนูมิเชลด้วยนะคะ ฝาแดงเข้มข้นค่ะ ฝาทองนัว ฝานี่ออกนัวจ้ะ ฝาแดงนี่เข้มข้นออกหวานจ้ะไผตำกะแซ่บเนี่ยใส่แกงใส่ต้มใส่ยำใส่ตำบักหุ่งกันแซ่บจ้าฝากเลยนะจ้า สนใจสั่งซื้อหนูจะ แปะลิงก์ไอ้การสั่งซื้อใต้คลิปให้เด้อจ้ะมามาจ้ะหนูหายไปโดนเนาะจ้ะหนูยาก ยากลูก มื้อนี้ก็อยู่นำลูกสองคนอีกแล้วพี่น้องจ้า คิดฮอดพี่ฮอดน้องก็เลยโอ้ฮ้อนฮ้อน เออแม่แม่ โอ้ยอยากกินไปละ มันเผ็ด ลูกกินข้าวเลยได้อพี่น้องแต่นั่งยาก อืมนั่นเถอะเจ้า ฮะ อืม อยากจะห่องละ แม่ให้คลิปก่อน ฝากกินพี่น้องจ้าลูกหนูอยาก อืม อยากกินข้าวอิ่มแล้วให้แม่กินก่อน แม่จะเป็นลม อืม อืม อืมแม่เฮ็ดงานก่อนอีหล่า อย่าให้ อืม ฮ้อน อืม เงียบปาก บ่แม่นหนูบ่มาโดนหลายแม่นลืมหนูหรือเปล่า อย่าลืมหนูเด้อจ้ะ อ่า นะอีหล่ะอืม อืม อืม บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องจ้าหมกหน่อไม้ อืมโอ้ฮ้อน เฮ็ดแล้วใหม่ๆเลยจ้ะ น้ำ ปึ้ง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  อืม อืม โอ้ มีแห้งท้องยาวๆ อืม ฮ้อนฮ้อน อืม ทั้งกินทั้งแน่มึงลูก <laughs> ไอ้หลายอย่าหายเด้อลูก ได้ยังกิน สวยเนาะจ้ะมาเด้อมากินน้ำหนู มื้อหน้าจะเฮ็ดตำบักหุ่งพี่น้อง อืม อืมอีหลายอย่าฮ้อง อย่าฮ้องอย่าฮ้อง ป้าป้านันอาเพิ่นจะตกใจอย่าฮ้อง อย่าฮ้อง ทั้งกินทั้งฝากพี่น้องเอ้ย อืม อืม อย่าจกข้อเดี๋ยว อีหลายอย่าจับ อืม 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 แซ่บปะ โอ้ย กินแซ่บปะเนาะวันนี้ อืม อืม แม่ลูกอ่อนกันจังสิล่ะพี่น้อง เออเออ แซ่บบักข้าวเหนียว แซ่บหลาย เนี่ยเราอีหลายจังกินเด้อหมกหน่อไม้ ล่ะพี่น้องสาเหตุบ่อยากเฮ็ดคลิป หนูอยากเฮ็ดอยู่เด้อจ้ะ บ่บ่มีไผเบิ่งลูกซอย เดี๋ยวคลิปอันผู้ใดหนูยังบ่เบิ่งเดี๋ยวหนูกลับไปเบิ่งให้เด้อจ้ะ เขาก็ดีพี่น้อง ฟ็อกซี่กับหมกหน่อไม้ อืม นี่ขวดหนูก็สะไว้อยู่พี่น้องเอ้ย หนูฝ่าเฮ็ดอันทั้งเฮ็ดทั้งเบิ่งลูกไหมจ้ะ หาอาบน้ำให้ลูกเคลียร์หยังแล้วลูกน้ำ ทั้งสิได้เมียน มาอัดคลิปก่อน ปีใหม่ก็คือจะบ่ได้กลับดอกพี่น้อง เบิ่งทรงแล้ว โควิดเท่าไหร่หมด บ่ได้กลับง่าย ก็อยู่เดี๋ยวนี้มัน ข้อหากันเห็นหน้ากันได้เนาะจ้ะ คิดฮอดพ่อกับแม่กันหนูก็ โทรหามื้อละ สิบกว่ารอบพู้นล่ะ <laughs> คิดฮอดเลา อืม อืมอืม อย่าห่วง อืม กินจนจะอิ่มแล้วพี่น้องลืมเม็ดกระถินแกะ มื้อหน้า ใส่กับตำบักหุ่งก็ได้เนาะพี่น้อง อืมอย่าจับกล้องแม่อืม อ้ายตายตายตายพี่น้อง อืม โอ้ยโอ้ย อย่ากวนแม่ไหมล่ะลูก <laughs> พี่น้อง อืม อ่ะ อืม จะได้ชอบกินแล้วพี่น้องลูกกวน อืม มีลูกหน่อยกับจังสี่แล้วจ้ะ ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องจ้ะ หนูคลิปหนูก็อยากเฮ็ด ลูกหนูก็ต้องเลี้ยงเนาะอย่าว่าหนูเด้อ บ่อิ่มจังเล่มต่อ เพิ่งหิวข้าว ข้าวหมดพอดี อืม ไปอาบน้ำให้ลูกลูกจะบ่แสบ <laughs> หน้าแสบตาป่ะพี่น้อง <laughs> ลุยแล้ว อืม อยากเห็นยังเลย จะข้ามก่อนพี่น้อง หิวเขากินให้ได้อิ่มมั้ง เนี่ยเขาจะข้ามก่อนเด้อ เฮ็ดแซ่บอีหลีพี่น้อง คักคัก โดนๆกินเถอะ ก่อนไปฝากในเด้อพี่น้องจ๋าน้ำปลาร้าหนูมิเชล สนใจสั่งซื้อได้นะคะเดี๋ยวนี้จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ไปละจ้าบ๊ายบาย